เฮ้ยมีคนเป็นจอมยุทธด้วยวะ ดูหนังจอมยุทธเฉย
ใครจอมยุทธบอกมาดิ
มีคนไม่ได้ลงวอลแล้วดูหนังจอมยุทธอยู่ดิ
อยู่เลยนะครับ
หิวเลยสิครับ
ครับ
แดงแล้วครับ ไปแล้วครับ
ไปดิเสียกล้า ไปดิเสียกล้า เสียกล้าไปเลย
กล้าไปผมตามครับ
โอ้โหเสียกล้าไปดิ
ล่วงสิครับ ล่วงสิครับ
เสียกล้าไปดิเสียกล้า ไปดิ
ล่วงสิครับ ไอสัตว์เอ้ยโดนฝั่งขวาว่ะโดนโนโฮกับไอ้บัง
อื้อหือ เสียกล้าเอาโนดิเสียกล้าเอาโนดิ
กดเต็มไปเลยแล้วกัน
ไม่แค้นเลยเอาโนมาดิเสียกล้าเสียกล้าเอาโนมาดิ
ล่วงไปดิสัตว์
ไม่แค้นนะแต่เอาโนมาดิเสียกล้า
โดนไปดิสัตว์
เฮ้ยมันเข้าหลังว่ะ
กูขอแม่ทัพก่อนละกันกูขอแม่ทัพก่อนละกัน
เล่นไหนเล่นบ้านไปเลยไป
อย่างน้อยๆกูขอแม่ครับก่อนละกัน วิ่งมาเอาส้นตีนไอ้สัตว์ โนโฮ โนโฮวิ่งใส่กูมาเอาส้นตีนนะเด็ มีปั้นกันละกัน
กันเหรออยู่ไหนกันเหรออยู่ไหนกันเหรอ
สัตว์เอ้ยกดวิ่งไวไปแล้วด้วย เซ็ง เอ้าทำไมคลิกขวามันไม่โดนเลยเฮียเอ้ย
อุ้ย ลืมแม่งโนยืนตอบฟรีอ่ะ
ยานิวเหมือนน้อยๆวะ เหมือนไม่มีอะไรวะ
ไปไหนพี่เป้พี่เป้ไปไหนนี่ ก็หาแม่ทัพหน่อยแม่ทัพอะแม่ทัพอะกล้ากินแม่ทัพอะระวัง
เฮ้ย กล้ายังไม่พิษเหรอเมื่อกี้ พี่นึกว่ากล้าพิษไปละ
ไม่ ไม่กล้าเล่นไหนอะ
ไม่เห็นเลย อยู่ในบ้านหรือเปล่า
โอ้ไม่ ดาเมจมาสวนกู65,000เลยลำโพง
วิ่งไปไหนแล้วไอ้สัส
ไปไหนแล้วลำโพง
โดนข้างหลังอะโดนโนข้างหลังยิงอะ เฮ้ยแดงหมดแล้วนี่หว่าก็ไม่ได้ดู คนทำแดงคนกลับบ้านมาทำแดงก็ไม่เรียกด้วย ตึงเกิน
ไม่รู้ว่าไปเล่นแม่อยู่ก่อนเพื่อนอีก หมัดเนี่ยหมัดไม่พูดไม่จา
แหมไม่เกี่ยวเว้ย
ตึงเกินไม่เรียกด้วยเป็นไง ของแท้ ไอ้สัตว์เอ้ย ไม่หลบจริงๆนะตัวแม่ที่เจอนินเนี่ย
ไม่มีวิ่งไวไม่อยากวิ่งไปตาย
ฮาร์โมนี
ยิงไปเลย
ใครเป็นฮาร์โมนีใครเป็นฮาร์โม
ไอ้เหี้ยเอ้ย เกิดในบ้านดิ โน มันออกไปแล้วเหรอมันออกไปข้างนอกแล้ว
หมดแล้วออกมาตอกหลังกูอยู่ ตายเลย
นี่ไง
ไม่กล้าเล่นไหนวะ
นินจะ มาเล่นกู โดนกูก่อนเลยดิ
นั่นแหละ ไม่กล้าแกเล่นไหนวะ
ในบ้านก็เข้าไปหาดิในบ้านมันนะ
บ้าน บ้านอะบ้านทำ
เออ
ก็บอกแล้วบ้านทำในบ้านบ้านบ้าน กูไม่ได้เจาะจงไปบอกก่อน
เนี่ยวิ่งไปแล้ว
สันละคุตามเลยเหรอ
ล่วงไปเดสัตว์
แม่งเอ้ยไม่มีวิ่ง ร่วงไป
โดนพิษก็ล่วงสิ กูล่วงทีนี้ กูล่วงกูว่าแล้วกูล่วง
โอ้โดนโนโฮเลยก็ แม่งโนโฮมันถึก
อืมร่วง
เข้าหมอไม่ได้ โนโฮมันถึก มันถึกได้อะไรวะโนโฮ วาย กูมาในดงตีนเลย ไปเก้า เอาบังหน่อยมั้ง มีสี่อยู่ไปไม่กล้าไป
กูไม่อยากออกไปเลยว่ะจริงๆนะ
เอาไปทับหน่อยดิกล้าโอ้โหไม่กล้าไม่เห็นว่ะ
อะไร
อ่ะ กล้าต้องไปซื้อหูฟังใหม่ได้แล้วอ่ะ แดงหมดนะแดงหมด
หลับไปโอ้ หลับไป หลับไปเลยครับ
เอ้ยแล้วหมอพี่เน็กหลุดไปแล้วอ่ะ
น่าจะ มันไม่ได้ดูมั้ง
หลับไปไอ้เหี้ยไม่โดน หลับไป หลับไปไม่โดนเนี่ย หลับไปเลยไม่โดน โอ้โห
หลบดียังเลยสันลาโฮ
ไอ้เหี้ยแม่ง
มันเป็นจังหวะเกิดของมันนะเด้ แดงหมดแน่เลยกู
โอ้โหบังใจร้ายอ่ะบังใจร้าย บังวิ่งมาพูดเลยอ่ะเดี๋ยวบัง
แดงหมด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 เกิดหมอเกิดหมอ
เฮ้ยโดนหกไก่โดนหกไก่
ใครเปิดละครฟังวะ
โอ้โหไม่ไก่แล้ววะ ตัวหนึ่งไม่ไก่
เกิดหมอหน่อย
เอา
ปิดเสียงไว้นิดก่อน ลดเสียงมันลงหน่อย
แต่
อุ้ย33,000มันไม่ตาย
พี่ยิงให้แล้วบอย
33,000มันไม่ตาย เชื่อ
โดนกูหนึ่ง
ล็อกเลยล็อกเลยล็อกล็อกหัวเลยบัง
ยิงปั้นรอละกัน
อุ้ย ตายแล้วกู
โดนไป
โอ้โห
เอ้ยลืมแก้ไอ้สัตว์
ไอสัตว์เอ้ย ลืมไอ้นี่ลืมงัด ยิงโดนก่อนแล้วนะเมื่อกี้อ๋อสหายหมดพอดีเข้าบ้านไปแล้วเด้อ
โอ้โหมันแม่นกว่าเว้ย
ยังไม่ได้สหายวะเกิดหมอให้หน่อยดิ
ไอ้ตียิงงูนี่ยิงแม่นจัง
โดนไปดิ เกิดหมอให้หน่อยเอาสหายก่อน ยังไม่ได้สหายโอเคได้ละ เฮ้ยกูยิงก่อนมึงอมตะยังไม่หมดอีกเหรอ มึงวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วอมตะมึงยังไม่หมดอีกเหรอ
เอ้ยแดงไปนี่หว่าไปแล้ว จริงมันเล่นนัวบวก10ยาวๆเลยนี่หว่า
โดนไปเดสัตว์ แก้แค้นหน่อย <laughs> ยิงไม่โดนอ่ะยิงสองรอบไม่โดนตรงนี้น่าจะยิงโนโฮอ่ะ
โอ้โห มันแดงมาอยู่ในบ้านอ่ะแม่ทัพอยู่ในบ้านปีอยู่ตอนนี้
ทำไมให้มันทำแดงอ่ะ
โดนไป แมงทับเหรอ โดน โดน
เต่าแม่ครับ
โอ้แม่น้องออนิวไม่ล็อกว่ะ กดแดดรัวๆเลยกดแดดรัวๆมันจะกระตุกกระตุกกระตุกแล้วมันก็จะติดเองอ่ะ แดดแล้วก็เดินไปข้างหน้าแล้วก็แดดต่อแดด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 อ่ะเดี๋ยวมันก็หยุดหยุดแถวตรงกลางอ่ะ แดงหมดนะขอหมอหน่อย
โอ้เกิดอยู่
ตอนมันเกิดใหม่มันจะไม่ติดใช่ไหม
ใช่แต่แถวแถวกลางๆอ่ะมันจะเริ่มติดละแค่กดแดดรัวๆเดี๋ยวมันก็
กล้าคุยได้ชิบหายเลย
จะมันจะกระตึกกระตึกกระตึกอ่ะมันไปได้แต่มันกระตึกกระตึกอ่ะ แดงไอ อมตะมันจะหมดแถวๆตรงกลางใกล้ๆกระถางเราอ่ะ
กล้าพูดได้วันไหนบอกผมด้วยนะผมจะมาลงวอ สื่อสารไม่ได้เลยกับพี่ก้า หวายหวาย ไม่ใช่อะไรกลัววิ่งเข้าไปไม่เจอพี่ก้าเลย
ไอ้ยิงไม่ถึงเลือดจริงๆว่ะถ้าไม่มีพิษเนี่ย ถ้าเป็นอาวุธ160แล้วอะผมว่าน่าจะตีถึงอยู่ แต่ตอนเนี้ยตีไม่ถึงเลือดจริงๆอ่ะ
มันบูเจ็ดตัว ของเราบูกี่ตัวแปด บู10 ตัว คุณภาพไม่มีเท่าฝั่งมันเลย โอ้ ถึกชิบหายเลย
วิ่งมาจะเอากู โดนกูก่อน
Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you.
โดนกูก่อนดิลำโพง
เข้าบ้านเราแล้ว
ปล่อยนะ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ เอากลาง ตรวจเลย
ไม่เกิดแล้วเด้ในบ้านอ่ะ
อยู่บ้านเรา
ใครจะเกิดก็เกิดในบ้านเนี่ย
ผมบอกกูไม่เกิดแล้ว
เสียเป้ เสียเป้อยากพวกไก่ว่ะ
บาง
จัดไปดิ <laughs> ประดับไก่กา ประดับไก่กา ไอ้บางบอกอุ๊ย เอ้ย ลืม cap score ลืม cap score ส่งให้นิวดู